ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
สวัสดีค่ะ กังหันรับบทเป็นใหม่ดาวิกาค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกาค่ะ รับบทเป็นกังหันค่ะ
สวัสดีครับพุฒครับรับบทเป็นชนาลตีครับ
ไม่ใช่
อ้าวงงเลย <laughs> รับบทเป็นศิระครับเป็นศิระครับ
สวัสดีครับแจ็คกี้ครับ รับบทเป็นดินครับ
เสียงจริง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับบทเป็นไอ้
สวัสดีค่ะคาริสาค่ะ รับบทเป็นชนาลตีค่ะ
พี่พูดให้หนูหน่อยหนูอยาก lip sync หนึ่งสองสาม
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะคาริสาค่ะ รับบทเป็นชนาลตีค่ะ
ใช่
ไม่หรอ ไม่หรอ
ใช่พี่ใหม่
ใหม่นี่ตัวสกปรกเลยนะเอาจริงๆ
พี่ใหม่ พี่ใหม่ ก็ดูเขาเป็นคนสะอาดสะอาด
ใช่ใช่
ดู เป็นคนไม่สกปรกอ่ะ
ใช่
เขารู้สึกแบบสะอาดอะทุกอย่างมันดูนิ่งอะลมพัดก็แบบผมก็ยังตรงอะ รู้สึกแบบมันเป็นออร่านั้นอะพี่มันเป็นออร่าแบบเฮ้ยสวยอะแบบตอนโควิดเขาไม่ต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วมันสะอาดอยู่แล้วอะ
โอ้โห
ใช่
ใครวะ
ใครอะ
เฮ้ยทำไมพี่พุฒอะแปลกมากเลยอะ
ไม่ พี่พูดเล่นเกมตลอด
เออทำไมอ่ะ
ใช่
เวลาค่ะ
จะเจอพี่พุฒเล่นเล่นเกมตลอด
เวอร์
เห็นไหมนี่งั้นสองเสียงชนะ
เวลา เวลาแบบนั่งพักอะไรเงี้ย
เออชนะ
อ่ะพี่พุฒเปลี่ยนพี่พุฒ
ชนะ
ทุกคนน่ะก็คือเห็นใครว่างก็คือทุกคนก็จะแบบอยู่กับโทรศัพท์
แต่เฮียเข้าไปในฉากเลยนะ
โหไม่เล่น
โอ้ my god ใช่ใช่ใช่
<laughs> โหไม่เล่นหรอก
เพราะว่าเคยเอาหม้อ air fry มาที่กองครับ แต่ว่าไม่ได้เอาบทมานะ
อะไรนะ
เอามาแต่กันเอามาแต่หม้อ
เฮ้ย นี่ชอบมากเลยอ่ะ
แหมมึงเล่นคนอื่นด้วยนะ
บทไม่ได้พกมานะแต่พกหม้อทอดไร้น้ำมันมา
บทเขาไว้อ่านที่บ้านใครเขามาอ่านหน้าเซตกันพี่พุฒโถเหมือนเล่นโทรศัพท์อ่านหน้าเซตไงบทใช่ปะล่ะ
เหรอ
<laughs>
พี่พุฒต้องรอดดิ ไม่รู้ทำไมแต่พี่พุฒต้องรอดอ่ะ
พี่เนี่ยน่าจะตายคนแรกเลย เพราะว่าคาริอ่ะมีสะสมแบบพลังงานไว้ในร่างกาย
ใช่
เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบติดเกาะถ้าไม่ได้กินอาหารหลายวันเขายังสามารถดึง
ไม่ใช่หมีที่กินน้ำผึ้งตอนหน้าหนาว
ดึงพลังงาน
สามารถดึงพลังงานของตัวเองเนี่ยค่อยๆมาทยอยใช้ได้
เขาเคยติดเกาะแล้วกลับมาไม่ได้
อะไร โอ้โห มันแรงจังวะ เฮ้ยนั่นไง
เพราะแจ็คดูคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs> แจ็คมันเหมือนมนุษย์ต่างดาว
คือ
ใช่เนี่ยมากที่สุดแล้ว
ดูหน้ามันดี
นี่มองว่าถ้ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้หญิงเราก็ส่งพี่แจ็คไปเพราะว่าพี่แจ็คหล่อ
ห้ามลอกกันบ้านคุณครูครับ
อ่ะทุกคนเอ้ย
คือบทคีติกาในเรื่องนี้คือมันจะค่อนข้างยาวเวลาที่เขาจะคุย
ทั้งคู่แหละ
กับใครก็แล้วแต่ใช่แต่ว่าเล่นกับน้องเยอะก็จะเห็นว่าบทน้องอะ
เยอะ
เยอะมากแล้วแบบโห บางทีเราแค่แทนตัวเองว่าถ้าเราแบบจำบทของคีติกาเรายังแบบได้บนลืมล่างได้หน้าลืมหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องใหม่คือความจำดีแบบตึ้ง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 
โอ้
ใช่ค่ะ พี่ใหม่เขาดูทำการบ้านแบบ detail ของบท detail ของ scene มากกว่า
เสียงเป็นไรฮะเอาน้ำอุ่นสักแก้วไหมฮะ
อะไรนะคะ
น้ำอุ่น
<laughs>
<laughs> โอ้ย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 
โห
สองสาวเลยจ้า
เหมือนผมเคยได้ยินว่าแบบพี่พุฒกับพี่จุ๋ยดูซีรีส์แล้วก็ร้องไห้ด้วยกันปะ
มีบ้าง
พี่พุฒไม่เท่าไหร่พี่จุ๋ยอะน่าจะร้องหนักมากจริงๆณจุดเนี้ย
ใช่
เคยเล่นฉากกับคารีแล้วแบบเหมือนน้องพูดไม่กี่คำแล้วน้องน้ำตาคลอแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยตายละแบบเก่งจังน่าจะเป็นคนที่แบบ
ตอนนั้นหนูกลัวพี่ใหม่
น้องใหม่เขาแบบ คือเวลาเล่นละครด้วยแล้วเวลา inner เขามาน้ำตาเขาจะแบบเคลือคอคออยู่ในตาแล้วก็แบบเป็นคนที่ คิดว่าถ้าดูซีรีส์เศร้าๆน่าจะร้องไห้หนักมากแน่ๆใช่ไหมเห็นปะ ไม่ยากเลยฮะ
ตอบตัวเองก็ได้แจ็คตอบตัวเองก็ได้
เลือกยาก
อะไรแจ็ค
อย่าลอกกันอย่าลอกกัน
แจ็คอะไร แล้วเราแบบแจ็คยังไง
อย่าลอกกัน
คิดไม่ออกอ่ะ
ว้า
ว้าคนสุดท้าย
อ่ะ
อยากให้พี่บ้านแตกเหรอคาริ
หนูพูดได้แค่ไหนอะ
ทำเสียงให้มันแบบเหมือนผู้หญิงหน่อยได้ไหม
หนูพูดได้แค่ไหนอะ ก็พี่พุฒดูเหมือนแบบเข้าถึงยากดูแบบเท่ๆในสายตาคนอื่นแต่แบบเหมือนพออยู่รู้สึกว่าจริงๆเขาเป็นคนเหมือนแบบ detail ผู้หญิงยิ่งกว่าผู้หญิงอีกในบางจังหวะรู้สึกว่าแบบพี่ดูแบบ แสดงออกอะดูจับได้อะ
เหรอ
เนี่ยดูลกลักเขาเรียกอะไรนะ ลกลัก
แล้วพี่ไปแสดงออกกับใคร
เขาพี่จุ๋ยไง
อ๋อ เมียพี่ไหมล่ะ
เป็นคนที่แสดงออกครับแบบแสดงออกมากเกินไป
โอ้โห
มันไม่ เขาไม่ชอบหนูอะค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีชั้นน่ะมันมีชั้นเชิงอ่ะคาริสาคือมันชอบมันก็บอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าแจ็คเรารู้ว่าแจ็คเป็นยังไงถ้ามีอาการนิดนึงอ่ะจับได้เลยอ่ะ
แจ็คหมูแดงค่ะ
ไม่
จะรู้ว่าแจ็คแบบว่าแจ็คก็จะมีอาการนิดนึงอ่ะจะรู้
เห็นไหม
เฮ้
หมูแด
ใครกันนะที่จะเก่งที่สุด ตัวเองเหมือนกัน
ตัวเองค่ะ
ดูละครตัวเองแล้วมันก็คิดว่าเขาจะชอบไหมหรือมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกรงๆนิดนึง
ใช่
ลุ้น
ลุ้น
ใช่ ลุ้นเหมือนกันครับ
ตอนแรกไม่มีหนู หนูเก่งทำไม
อ๋อยังไม่มา
แล้วขวัญอ่อนตอนแรกหนูก็ต้องไม่รู้สึกอะไรดิ
อ๋อ
อุ้ย หนูบอกไว้พี่พุฒค่ะเพราะหนูฝากความหวังไว้ที่เฮียมาก
เฮียก็ฝากความหวังไว้ที่น้องเหมือนกัน
ใช่เพราะเราต้องแบบเข้าด้วยกันบ่อยอะไรอย่างงี้
จริงๆแล้วมันเหมือนมันต้องเป็น buddy กันเนาะ
ใช่
เวลา
ใช่
ถ้าแบบบทยาวๆถ้าแบบได้ต่อกันสักทีสองทีอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้จำบทได้ง่ายขึ้นเนาะ
โอ้ ใช่เพราะเฮียช่วยมากเลยอะช่วยมากคือแบบเฮียอยู่กับหนูจริงๆอะอยู่แบบมองเหมือนมองทะลุหัวไป <laughs> แบบรู้สึกว่าแบบเออเป็น partner ที่ดีมากเลยอะฝากความหวังไว้ที่เฮียค่ะ
เช่นกันฝากความหวังไว้ที่น้องเหมือนกัน
ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝันกลางคืนกลางวันทำไมมันยังคิดถึงเธอ